ถ้ากินชาแล้วไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลยใช่ไหมคะก็กินได้แต่ถ้ากินสมมุติว่าเรากิน 3-4 แก้วแล้วไม่มีอาการอะไรแล้วรู้สึกว่าร่างกายเราดีเงี้ยก็กินได้แต่ถ้า 3-4 แก้วเนี่ยสำหรับบางคนนะคะมันเยอะเกินไปนะคะมันจะมีอาการร้อนวูบวาบลักษณะนี้คือพิษร้อนนะคะมันเร่งในการขับพิษเยอะเกินนะคะไม่ควรทาน 3-4 แก้วถ้าแบบทั่วไปนะคะขอสัก 1-2 แก้วเนาะสูงสุดแค่นี้พอเนาะส่วนมากอ่ะบางคนอ่ะไม่เข้าใจกินภู่หลานแบบกินแทนน้ำกินทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือแรงไปเนาะจะทำให้แบบมีผลข้างเคียงแบบปวดเนื้อปวดตัวปวดหัวหรือบางคนถ่ายเยอะอะค่ะฉี่เยอะฉี่ร้อนอย่างเงี้ยแสดงว่าสมดุลร่างกายมันเสียเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าคนไหนก็ตามกินภู่หลานแล้วมีอาการข้างเคียงเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีอาการอะไรก็แล้วแต่ให้หยุดกินสัก 2-3 วันให้อาการมันหายก่อนนะคะแล้วให้เริ่มทานใหม่แบบอ่อนๆแบบเจือจางบางคนกินครั้งแรกมันไม่สามารถกินได้เยอะเลยเพราะเส้นเลือดเรามันยังมีของเสียติดขัดอยู่เวลาเรากินแบบกระแทกลงไปหรือกินเยอะเกินไปอะค่ะร่างกายมันจะเสียสมดุลนะคะตัวมันจะร้อน